แต่งมาได้สวยมากครับ ชวนโชคล้านทอง เสียเกม แม่นมบุรีรัมย์ครับ อีสานใต้ อะไรเนี่ย รถซิ่งไทยแลนด์ อีซูซุเดก้า ร้อยเก้าสิบห้าแรงม้าครับผมคันนี้ ไปแต่งซิ่งแต่งสวยมาใหม่ครับ ไม่แน่ใจว่าบทเท่าไหร่นะ นี่ เออ ของเรานี่ อยากจะรอแบบนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าต้องใช้ทุนเยอะเหมือนกัน ไหนเจ้าของรถ แต่งอะไรรอแท้ เอาดูรอบคันก่อนครับ โอ้ หมดเท่าไหร่เนี่ยแบบนี้เนี่ย ชุดเลด เออ ไหนลองมาก่อนมาดูอุปกรณ์แต่งหน่อยสิ
จะล็อก
โอ้แต่งเยอะมากครับ จัดเกม มีอะไรบ้างนี่ ฮะ
มีแต่ไฟเลยเหรอ
อะไรนะ
มีแต่ไฟ
ระบบไฟ ระบบไฟทำหมดเยอะไหม
ไฟนั่นเลยแล้วก็เราก็ อย่างช่าง
อ่าเฉพาะระบบไฟหมดเท่าไหร่
สามหมื่นกว่า
สามหมื่นกว่า โอ้จาน
โอเคโอเค
สามหมื่นกว่า
ดูที่เราไปตั้ง
ฮะเอาให้เปิดไฟให้ดูก่อนนี่ เอาเปิดระบบไฟให้ดูหน่อย โอ้นี่นี่นี่ระบบไฟครับทุกคน นี่ รอเลยครับ รอเลย มี ชุดไฟสปอตไลท์ไฟปาตาเน่ กระจกนาซา โอ้ชุดเลดเกือบ ทั้งหมดเลยครับ ฮะ
ชมพูรม
เออเอา จัดไป นี่ครับ วันนี้ก็วิ่งดิน ด้วยกันครับผม อ่ะเดี๋ยวไป ดันตูดเพื่อนกันหน่อยครับ อีกคันหนึ่งสตาร์ทไม่ติดนะครับผม อ่ะสวัสดีทุกคนครับผม ต้อนรับกัน สู่ช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ ช่วงนี้ก็จะเป็นฤดูกาล อ่าหว่านไถครับ แต่ทีมงานรถดำบางทีมงานเราก็จอดแล้ว ทีมงานเราวันนี้ก็มีงานครับผม เอา สตาร์ทไม่ติด เล่นกันแบบนี้เลยครับ กระตุกเอา เอา โอ้ รถจอดนานรถจอดนานแบตหมด ติดไหม โอ้ ฮะ เอาไหมเอาไหม มันงัดกัน ว้า มีดาราญี่ปุ่นมาพูดเสียงถอยด้วยครับ เอา จานลุย ไป โอ้ เอา ติดล้ม เอา <laughs> เฮ้ย เกมแล้วไง สุดหล่อของเรา ยกดำหน่อยดิ โอ้ ถอยหลังหน่อยเอาจังหวะได้ครับ พุ่งเลย โอ้ กะว่าจะมาช่วยเพื่อนครับ ติดซะแล้วตัวเองติดเลย เอา ถอยอีกถอย เอา พุ่ง โอ้โห ยับเจ็ดนาบ งานนี้สงสัยจะต้องใช้ รถไถแล้วแหละ <laughs> โอ้ย ขุด <coughs> รอหน้านี่ ลงลึกเลยครับทุกคน อ่ะ กะว่าจะโชว์ซะหน่อยแม่ เออ เอาขุดให้เป็นร่องครับผม ร่องลึกหน่อยครับ เอา ไป เห็นแล้วไกลแล้ว ถอย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยกดำช่วยไหมล่ะน้ำหนักอยู่ข้างหลังอ่ะ เอา ยกดำหน่อย จะไปเลยถอยหลังก่อน งานนี้ช่วยตัวเองไม่ได้แล้วครับสงสัยต้องหาตัวช่วยแล้ว เดี๋ยว
จุดข่าว
ไอ้หนูไปเอารถไถมา เอายกได้เหรอไหนดูดิ ยกได้เหรอ โอ้ยกล็อกได้
เพื่อนที่บ้าน
เออ มาแล้วครับ
เนี่ยจำมาเราเดือด
เอาคันไหนก่อน กระตุกคันนั้นก่อนใช่ไหมเอา เอาเดี๋ยวสกิด อ่าเจ้า รถดำของ เซกริตหน่อย เอาไป <laughs> ดินเปียกน้ำครับผมกระตุกยากหน่อยครับ ไป อ้าวติดแล้วครับ เหลือเจ้าพระเอก ในงานนี้ครับผม ไปใช้รถไถดันเอาครับ คูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอาผาลงหน่อย เอาพอพอ ไป ไปแล้วครับ เรียบร้อย เอาสำหรับคลิปนี้ก็ อัปเดตทีมงานครับผม เจ้าสุดหล่อ ลิก้า เสียเกมชวนโชคล้านทอง สามแปดสามสองศูนย์เก้าศูนย์ บุรีรัมย์ <laughs> เอามาก็ต้องไปส่งครับผม โอเค ลากันไปก่อนครับผม ฝากทีมงานพวกเราด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผม คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ โอ้ เจอพื้นที่ครับผม อ่าคลิปนี้บ๊ายบายครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ